เฮาเก็บมารอบพี่น้อง ฝนตกใส่จักหน่อย แตกกระจาย แตกออกเป็นนี่เลยพี่น้องจ้านะ มันถั่วพู สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเก็บยอดผักหญ้าตั๊กแตนพี่น้องจ้า บ่ทันขึ้นหลายดอกจ้ะ เห็นแวบๆ จักสิได้หน่อยได้หลายนะพี่น้อง เจอตั๊กแตน ผักตั๊กแตน เยอะเลยพี่น้องเลย ผักตั๊กแตนพี่น้อง กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ เขากำลังขึ้นยอดเต็มเลย ผักตั๊กแตน ติดถนนนี่แหละพี่น้อง หลายหลาย กำลังแตกยอดเลย โดนฝน หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง แซ่บคือผัก โอ้ย เสียงไก่รถแล่น เขียวไปหมดเลย แยกไม่ออกเลยพี่น้อง เขียวไปนำกันเลย โอ้ เดี๋ยวเขาเกิดดอกแล้วสิมาเก็บอีกพี่น้องจ้า ตั๊กแตนอยู่ใกล้บ้านจักหน่อย พอดี อันเนี้ย โอ้ นี่อ่อนๆ เลย อากาศดีพี่น้องจ๋า โอ้ เขียวไปเบิด คอยละหา ได้เป็นอันใดเนาะบัดทีนี้ คือกันไปเบิดจังซี่ น้องจ๋า มาแล้ว ยังบ่ออกหลายพี่น้อง เด็ดให้เขาออกหลายๆ โอ้ มันมีคนมาเก็บเหมือนกันเลย น้องจ๋า มีคนมาเก็บกินเหมือนเราเลย หญ้าตั๊กแตน แซ่บหลาย มีคนมาเก็บเหมือนเราเลย สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ฉันสิพากินยำขนมจีนพี่น้องจ๋า กับหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง นี่ฉันเก็บมา เขาเพิ่งออกใหม่พี่น้อง เขายังบ่ทันออกหลายจ้ะ นี่คือหญ้าตั๊กแตน รสชาติ มาเลยพี่น้อง มาเริ่มกินกันเลยจ้า ฮ้อนๆ เลย ขนมจีนฉันยำ ใส่ทุกอย่างพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนล้างแล้วพี่น้อง เขายังอ่อนๆ อยู่ มันเนาะ มันคัก รสชาติคือชมพู หน่อยอวบๆ นะ เขาเก็บมาแบบนี้ ฝนตกใส่พี่น้อง เขาจะแตกยอดกระจายเลยจ้ะ เขายังออกทั้งบ่หลาย ผักป่าทุกชนิดพี่น้อง ล้างและแช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้ะ กินสดได้จ้ะ เราแช่น้ำเกลือไว้ ยำมั่วซั่ว